ลูกหลานได้ต้นเงินแล้วก็เอาวางข้างหน้าเพิ่นเนาะ วางข้างหน้าเพิ่น เอาลูกหลานวางข้างหน้าเพิ่นเด้อ ถ้าได้ต้นเงินแล้ว เอาวางข้างหน้าลูกหลาน ที่เราได้มาร่วมกันสร้างพระพุทธศาสนา ขอลูกหลานที่มาวันนี้ก็ประสบความสำเร็จที่ร่วมสร้างกับหลวงปู่นะ ให้เงินทองที่ได้ทานร่วมหลวงปู่มาให้ย้อนคืนสู่ลูกหลานทุกๆพระองค์ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะลูกหลานเนาะ ใครจะสร้างภาพก็ได้ลูกหลานนะถ่ายเซลฟี่ก่อนหลวงปู่ว่า
ครับผม
เซลฟี่ก่อนก็ได้ กองเงินของเรา
ครับผม สำหรับอันนี้เป็นรายชื่อรายนามด้วยครับเด้อ
เราจะได้เอาส่วนนี้สร้างพระพุทธศาสนาที่ลูกหลานได้เห็นเนี่ย
ให้นะครับเนาะ
ได้หล่อพระด้วย
ตั้งช่องมหาเฮงพาม่วน
ได้ช่วยของ องค์พระปู่ศรีโธ พระย่าศรีปทุมมาด้วย
แล้วก็
เราก็จะได้มุงหลังคาด้วยลูกหลาน ค่อยๆไปเนาะ ค่อยๆทำ
มาร่วม
ค่อยๆไหลมา น้ำก็เต็มลูกหลานเนาะ
ป่าโนนจำปาได้ครับเด้อ
หยดฝนมาทีละหยด มันก็เต็มเองลูกหลานตามห้วยหนองคลองบึงเรานะ เวลาทำบุญกับหลวงปู่ ถ้าทำทุกข์แล้วอย่าทำนะลูกหลาน ทำแล้วสบายใจค่อยทำ นี่แหละหลวงปู่ ให้ทุกอย่างเริ่มต้นจากใจเรา เอาเตรียมขันห้าให้หลวงปู่ด้วยเด้อ ใครว่างๆ เตรียมขันห้าให้ด้วย
ผมรายชื่อ
เตรียมขันห้าให้หลวงปู่ด้วย ใครว่างแล้วเตรียมขันห้าให้ด้วย เตรียมขันห้าให้หลวงปู่ด้วย
ครับผม แอดมินได้
แล้วก็
นำมา
จะได้สู่เข้าพิธีการลูกหลานเนาะ สู่เข้าพิธีการว่า
ร่วมสร้างพระมหาจักรพรรดินำกันครับผม ตาม
อาราธนาศีลห้าพร้อมกันก่อนลูกหลาน เตรียมขันห้าก่อนลูกหลาน จะได้
นะครับเนาะ เอา
จัดการรวดเร็วทันใจลูกหลาน ไม่ต้องรอ
กันนะครับเนาะ
นะ ไม่ต้องรอ จะให้ลูกหลานห่วงเนาะ
ครับผม ตามนั้นนะครับเด้อ สำหรับรายชื่อ
อาจจะให้เป็นหน้าที่โฆษกของพ่อชัยเพิ่นเนาะ พ่อชัย
สำหรับต้นเงินนะครับเด้อ ผู้ใด
โอ้ย โมทนาบุญเด้อ มาสร้างบุญกับหลวงปู่คำตา มื้อนี้ให้มีโชคมีชัย เงินทองไหลมาเทมาเด้อ
มาร่วมสร้าง
คักแท้ โอ้ย ผู้ใดจะเป็นโฆษกของหลวงปู่บ่มีบ่มื้อนี้ โอ้ย กินเองชงเองเพิ่นว่าเนาะ อยู่ที่ใจบ่ โฆษกภาษากันหน่อย เอ้ย เว้าซอยแหน่ เอ้ย โฆษกหลวงปู่มีมื้อนี้เนาะ เอา ก็ให้ลูกหลานที่มาร่วมบุญกับหลวงปู่นั่นน่ะ ก็ได้ประสบความสำเร็จ รุ่งเรืองทุกอย่างทุกสิ่งที่เฮาอธิษฐานไว้
ครับผม สำหรับแผ่นทองนะครับเด้อ สำหรับแผ่นทองแอดมินได้นำมา
ร่วมสร้างองค์ปู่ย่า
ได้มาเขียน
ร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนาคราช
เขียนแล้วก็
ค่อยๆสร้างไปลูกหลาน
ลง
เนาะ เดี๋ยวปู่ใหญ่เพิ่นก็สิประทานทรัพย์ให้เฮา
ลงใส่ให้นะครับเนาะ เขียนแผ่นทองแล้วก็จะลง
ค่อยๆเดินทาง
ถวายเพิ่นจะได้สร้าง
หลวงปู่ ก็ดีใจทุกๆ
วัดนะครับ สร้างพระมหาจักรพรรดิอีกองค์หนึ่งนะครับเนาะ เอาตามนั้นครับ
ทุกคนก็ให้ลูกหลานเข้าใจหลวงปู่เนาะ นะ ได้เห็นหน้ากันก็ปีติสุขแล้ว ลูกหลานมื้อนี้ปีติสุขนะ บ่มีโฆษกมาซอยบอกว่าเนาะ โฆษกไปไหนเนาะ มาช่วยหลวงปู่หน่อย
เบิ่งบรรยากาศ
วันนี้เป็นวันดี ได้มาที่วัดธรรมจำปา เพิ่นว่าเนาะ ร่วมสร้างบุญนะ โฆษกบ่มีบ่
มหาจักรพรรดิ
ลูกหลานปู่หน้าบ่อ่านจักคนเนาะ เพิ่นว่า
องค์แรกที่เพิ่นหล่อไว้
หน้าด้านลูกหลานปู่เอ้ย เพิ่นว่าเนาะ เออ นี่คุณแม่ เอานักก็ลูกเด้อ ย่อดากจักหน้อยก็ได้ลูกหลานเนาะ ย่อหนึ่งหนึ่งก็ได้ เออ อย่าดากหนักลูก เออ จับต่อ ต่อ ต่อ ต่อมือกันไปได้ลูกเด้อ เป็นบุญ อ่ะ จนถ้าเว้าเนาะ คำถวายปัจจัย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 ทรัพย์ผู้ข้าหามาได้บริสุทธิ์ ขอบูชาแด่พระพุทธ ขอบูชาแด่พระธรรม ขอบูชาแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อทางพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วจากบ่วงมาร ขอให้ทันพระศรีอารย์ ในอนาคตกาล เบื้องหน้านี้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ
ครับผม
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
ได้นำต้นเงินที่เอฟซีร่วมบุญกันมานะครับเนาะ ต้นเงินต้นนั้นครับผม ต้นอยู่ข้างหน้านะครับเด้อ ครับผม นี่ต้นที่เพิ่นถวายก่อนหมู่นะครับผม ช่องมหาเฮงเนาะครับเนาะ พาม่วน มหาเฮงม่วนซื่น เจี๊ยบ 165 ครับผม ครับเนาะ เป็นบุญเนาะครับเนาะ เป็นบุญ มาร่วมบุญนำกันนะครับ อ๋อ ขอบคุณหลายๆ เอฟซี ที่ได้ร่วมบุญกันเข้ามาในงานนี้ครับเนาะ เอามาร่วมถวายนำกัน อยู่ไกลอยู่ไกลเฮาก็ได้ทำบุญนำกันร่วมสร้างพระนำ
เฮาสิได้นับคือเก่าลูกเอามาเอาเสื้อหน่อยก่อนก็ได้เนาะหลวงปู่เตรียมน้ำลูกเตรียมน้ำเอาง่ายๆให้วิธีเฮาเตรียมน้ำ เตรียมน้ำหยาดลูกเด้อแล้วได้เข้ามาพี่เจี๊ยบเอาเชิญเข้ามาได้อ่ะช่วยหน่อยก่อนลูก เฮาเตรียมน้ำมากวดกันเด้อลูกอ่ะเอาซับมากวดกันว่ามาเกินว่าเป็นยังลูกบ่หายไปใช้ อ่ะเอาน้ำนะลูกเด้ออ่ะเอาเตรียมน้ำกวดนะลูกเด้อ เตรียมน้ำเปล่าไปกวดน้ำลูกเด้อ เตรียมน้ำเปล่าไปกวดอ่ะจับอ่ะ ได้ลูกวางไว้ก่อนก็ได้ ให้อาจารย์แต่งให้ได้ สาธุสาธุเตรียม และหายโศกหายไข้เนาะเอาเตรียมน้ำไปกวดลูกหลานให้ตั้งจิตตั้งใจเด้อ เอา ตั้งจิตตั้งใจลูกหลาน จิตตั้งใจของท่านธรรมสิน ใจถึงงานทั้ง ร่วมใจเข้าสร้างพร้อมกันนี่เราคือผู้เฮ็ดนี่แหละ ได้ทุกบาททุกสตางค์หลวงปู่ก็ต้องสร้างเนาะพุทธศาสนาให้ลูกหลานถือว่า งานมันมีความสุขความเจริญเนาะ โรคภัยไข้เจ็บจะได้เบียดเบียนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่อยๆสร้างค่อยๆไปลูกหลานเนาะเป็นศรัทธาน้ำใจเนาะเตรียมกรวดน้ำลูกหลานเด้อเตรียมตั้งจิตตั้งใจเด้อเร็วๆปู่จะได้เทปูนเนาะ ยะถาวาริมหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชชันตุสัพเพปุรินตุสังฆปาจันโทปนารโสยะถามณีโชติระโส ยะถา เป็นงานบุญแรง
ครับผม
ปีละครั้งลูกหลานงานหลวงปู่ปีละครั้งเฉพาะเดือนมีนา
ก็จะเป็น ก็มาร่วมยอด
เพราะหลวงปู่ชอบมีนาเนาะ
ล่อ
เพราะเราไม่อดไม่อยากเนาะ
รุ่นยอดไปเหมือนกันนะครับเนาะ
ชอบมีนา นะเป็นเคล็ดลับพูดง่ายหรอก ชอบเคล็ดลับคือว่าเป็นการแก้เคล็ดลูกหลาน ไป ลูกหลานตั้งจิตตั้งใจเด้อช่วยกันนับลูกช่วยกันนับ ช่วยกันนับได้ยอดปุ้งปืนเท่าไหร่บอกมาลูกเขียนใส่บิลด้วยลูกหลานเด้อเขียนใส่บิลให้หลวงปู่ด้วยเขียนใส่บิลด้วย
ผม มารอ
โอ
รุ่น้
ยเนาะ
ยอด
ไม่รอรวมด้วยเขียน
รอ
เดี๋ยว
ร่วมยอดนะครับเนาะไปนำกันนะครับ
เขียนว่าได้ยอดเท่าไหร่มาจากจังหวัดไหนปู่ด้วยหาปากกาเขียนมาแต่ละคน
นะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ
หาปากกาด้วยแล้วก็เขียนว่าเขียนใส่ซองให้ปู่นะ
เอา ไปเข้ามารับชมรับฟังกันขอให้มีโชคมีชัย
เราเตรียมตั้งตัวลูกหลานตั้งแถวเทไปก่อนก็ได้ช่างเราพร้อมยังช่าง
ไปนำกันได้ครับเด้อ
พร้อมยัง ให้ช่างคนหนึ่งเพื่อนร้อนอยู่นะใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง นับตังค์อยู่ <laughs> ใจเย็นแป๊บนึง ได้ลูกได้ลูกหลานมาหาปู่สาธุหน่อยสาธุ สาธุลูกสาธุ หลวงปู่ดีใจเนาะวิธีลูกหลาน เดี๋ยวขล่ำลูกเทพปูนเอาขล่ำอะไรหรอเข้าเสียเปิดล่ำมันมือหมดแล้ว <laughs> เนาะขล่ำ หลวงปู่เทพปูนแล้วเนาะขล่ำ กินข้าวไว้แล้วลูก สาธุตามอัธยาศัยกันได้ลูกเด้อมันฮ้อน อัน เปิดพัดลม นั่นแหละ ให้ลูกหลานเนาะ ลูกหลานเนาะ เออ เอาใส่เลย เออ นั่นน่ะ ลูกหลานดีใจปีติยินดีเนาะ นำมาคือเขียนใส่กระดาษให้หลวงปู่นำไปเด้อ ต่อไปเราจะตั้งแถว ลูกหลานตั้งแถวได้แล้วนะ จะตั้งแถวแล้ว ใกล้จะได้เทแล้ว เราจะได้ตั้งแถวเทพระมหาจักรพรรดิลูกหลานนะ จะได้ตั้งแถวแล้ว เตรียมตัวสร้างบุญสร้างบารมี ผู้นำเงินก็นำเงินนะลูกเด้อ เอาได้คนละคู่ยังดีลูกหลานเนาะ ตั้งแถวลูกหลานตั้งแถว จะให้ช่างมันขึ้นแล้วลูก ได้คนละคู่ก็ยังดี ช่างหอมเนาะ น้ำทิมเด้อ กับช่างใหญ่เพิ่นใส่เกิบบูขึ้นเทิงเด้อ ช่างหอม หน้าที่มอบไปเด้อ <laughs> รับปากปู่แล้วเด้อ ขึ้นในปู่ โอ้ ได้ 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 อ่ะ ได้ ได้ เด้อ อัน ได้ ได้ เขียนสลักชื่อก็ได้ ค่อยเอาว่าถวายหลวงปู่ก็ได้ เขาจะได้เตรียมที่กันนะลูกเด้อ เอาล่ะ ไอ้คิดหน่อย กินแก้วจักหน่อยขะลำนะลูก จักหน่อยขะลำ ได้ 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 พระอาจารย์เสร็จ
ครับผม ตอนนี้ก็จะได้ทำพิธีเทปูนหล่อเนาะ หล่อพระองค์ที่สองครับผม พระมหาจักรพรรดิเนาะครับ ก็มาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ สายบุญเพิ่นก็มาร่วมงานนำกันเนาะ สายบุญเพิ่นมาร่วมงานนำกันครับผม
ไม่ต้องอะไร เอาบุญเรา เห็นไหม กลัวว่ารถเรามันจอดใกล้ไปเลย อาจารย์รถมันใกล้ รถมันใกล้ คนมันเยอะ
ครับผม
รถเราไปได้ก็ได้ แถวสวย
ครับผม สำหรับแผ่นทองเนาะ ที่แอดมินเขียนให้สายบุญที่ร่วมงานนำกัน ก็จะได้ลงในพิธีนี้พร้อมกันนะครับเด้อ เงินทุกบาททุกสตางค์ของพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมบุญเข้ามากะนะครับเนาะ ตามนั้นครับผม แอดมินจะได้บรรจุลงไปพร้อมกับพระมหาจักรพรรดิ
พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ
ครับผม ตามนั้นนะครับเนาะ
มณีนพรัตน์ สีส
เบิ่งบรรยากาศไปกันครับ กำลังทำพิธีเนาะ
ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ปัตติทานัง วรัง คันธัง
ครับ อันนี้ก็เป็นยอดผ้าป่าเด้อครับเด้อ แอดมินเก็บมาฝากเนาะครับเนาะ ไผมักไผชอบ พิจารณาเบิ่งครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมรับฟังครับ